สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการรวมตัวการผนึกกําลังกันของประชาคมโลกและประชาคมอาเซียนด้วยนะครับดอกเอรสมชายหัตเชลีลานะครับประธานกรรมการบริษัทจอแอนคอร์คอร์เปอเรชันจำกัดและตําแหน่งใหม่ล่าสุดสดๆละล้นนะครับก็คือนายกสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยจะมาวิเคราะห์ ให้แตกฉานให้ลึกซึ้งไปเลยว่าการรวมตัวการมีความสําคัญอย่างไรสวัสดีครับดเรเติมใจครับครับสวัสดีครับครับก็เข้าประเด็นเลยดีกว่าว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโลกทั้งโลกเนี่ยเขาให้ความสําคัญเกี่ยวเรื่องการรวมตัวผลึกกาลังกันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเราดูวิวัฒนาการนะครับจากการรวมตัวถ้าเราจะเห็นว่าการเจรจา อรอบอุดกวยและพัฒนามาเป็นเรื่องของ W T O นะครับ,รบแล้วก็มาเป็นเรื่องแกะเป็นอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งมีเรื่องของ NAFTA a f t a นะครับก็คือการรวมตัวของประชาคมเศรษฐกิจอย่างถ้าพูดถึง NAFTA นี่ก็เป็นนอตอเมริกาเนี่ยก็คือฝั่งอเมริกาทางอเมริกาเหนือนะครับรวมไปตั้งแต่เม็กซิโกแล้วก็แคนาดายางี้นะแล้วก็มาพูดถึง NAFTA ก็ประเทศไทยเราก็พัฒนาจนกระทั่ง วันนี้เขาเป็น e EC สินภาานะครับนยุโรปก็เป็น EU EU นะครับจะรวมกันแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็มีการรวมกันก็ได้ประโยชน์ร่วมกันเราจะเห็นว่าวิวัฒนาการของการรวมตัวกันเนี่ยก็มีทั้งดีและเสียนะครับ,รบแต่ว่าทุกบทเรียนทุกการรวมตัวหรือว่าการอยู่ร่วมกันนี้เนี่ยต้องบอกว่าข้อดีมากกว่าข้อด้อยเพียงแต่ว่าข้อด้อยนั้นเนี่ยก็เป็นอุปสรรคที่อาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วก็ไม่คุ้นเคยกันไม่เจอกันไม่เคย S <S <an> เห็นปัญหาเวลามารวมมันก็จะมีคนแข็งแรงกับอ่อนแอแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยอคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่กันจนกระทั่งเข้ากันได้ครับตาทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับเราเห็นว่าปัญหาในทศวรรษนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็เริ่มคลี่คลายกันเป็นเป็นระยะระยะเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ EU รวมตัวกันมาเนี่ยก็ถ้าย้อนไปสิบกว่าปีแล้วเนี่ยทุกคนก็บอกเออมก็มันก็ดีนี่ แต่พอมาถึงวันนี้เราก็เริ่มเห็นปัญหาว่า EU รวมกันแล้วก็เห็นไหมฮะว่าเงินที่มีสกุลแข็งแรงกว่าก็อายุได้ได้เียบได้เปรียบแต่คนที่มีเศรษฐกิจอ่อนแอกว่าก็เวลาไปรวมกับเขาแล้วก็อาจจะลําบากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะอยู่รวมกับคนอื่นได้เนี่ยก็ต้องมีความสามารถมีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนเรื่องความสามารถแก่งขันเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของโน้ตาวเรื่องของกําลังเงินทุน นะครับแล้วเรื่องความได้เปรียบเรื่องของสินค้าเรื่องทรัพยากรสิ่งเหล่านี้มันมีองค์ประกอบโดยรวมว่าเวลามาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยจะใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างไรแต่ถ้าเกิดเข้ามาอยู่ร่วมกันแล้วก็กลายเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งได้เปรียบอีฝั่งเสียเปรียบครับอันนี้มันก็อาจจะเป็นปัญหาหน่อยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นปัญหายัางไงก็แล้วแต่ก็ยังพึ่งพาสายกันเจะเห็นว่าการรวมตัวเนี่ยของยูนะเขาช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็นี่ถ้าไม่มีการรวมตัวกันอย่างนี้เนี่ยนะครับป่านนี้เนี่ยนะกรีกเออย หลายๆประเทศเอ่ยนะครับที่สเยนอิตาลีเนี่ยไปเลยนะครับก็ต้องเจอปัญหาแต่ว่าสุดท้ายเขาก็มีการเอาเงินไปอุ้มชูช่วยเหลือกันเรียกมีการพยุงกันอยู่พยุงกันไว้รองรับกันไว้ในที่สุดไอ้ปัญหาที่บอกว่าจะไม่รอดก็เริ่มเห็นปัญหาก็ค่อยๆคลี่คลายกันไปก็เป็นการว่า เงินนั้นที่อาดฉีเข้าไปก็ไปตามภาคอุตสาหกรรมการจ้างงานใครมือใครยาวสาได้แต่เอาอากานเนี่ยความหมายก็คือว่าใครเก่งใครมีความร่ารมันก็เม็ดเงินเนี่ยได้เข้ากระเป๋ามากกว่าครับนี่ว่าอเมริกานะยูก็มีญี่ปุ่นก็มีแต่ละประเทศนั้นเนี่ยก็มีการอาดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในสภาพคล่องและตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าการรวมตัวกันมันประโยชน์ยังไงพอมันมีธุรกิจที่รุรมรรมที่เชื่อมโยงกันเนี่ยพอมีใครคนใดคนหนึ่งกระตุ้นมันก็ไปผล ให้อีกคนหนึ่งดีขึ้นเห็นว่าไหมฮะมันเชื่อมโยงกันหมดเลยทั่วโลกแม้นี่คือการรวมตัวกันนะนี่คือประโยชน์ของการนั่นหมายถึงประเทศที่มีความเจริญแล้วเจริญแล้วคราวนี้เรามาพูดถึงกลุ่มประเทศที่กําลังกั้ากึ่งกั้ากึ่งอย่างเอเซียเอเซียเนี่ยตอนนี้ถ้ารวมตัวกันตอนนี้ก็เริ่มเห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่มมีรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับ แต่ละประเทศนะครับของไทยที่ส่งไปเขาก็เริ่มมาคุยกันว่าเอ๊ะแล้วในสิประเทศเนี่ยใครจะตรงไหนใครจะแข่งขันได้เริ่มขยายเริ่มทําธรุรกรรมกันแล้วก็การทําธรุรกรรมเนี่ยตอนนี้ตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะครับที่พูดถึงโครงการการค้าโลกเขาก็ออกมาพูดนะวันก่อนผมมีโอกาสฟังของดรสุภชัยพูดบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเมื่อเทียบแล้วการลงทุนเราเวลา3าปีมาเนี่ยประเทศไทยเอาเงินไปลงทุนในต่างประเทศมากกว่าที่ต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทยอเหตุผลเพราะว่าตอนเนี้ย นะครับทุกคนก็ Diversify คือไปอยากไปลงทุนเพราะว่าเมื่อมีการเปิดประเทศรองรับเนี่ยทุกคนก็ไปจ้องรองไว้ก่อนบริษัทใหญ่ๆก็ไปลุยก่อนคร่าเตรียมการด้วยก่อนเตรียมการเพรารอะาอะไรเ,เพราะเวลาเคลื่อนย้ายเสรีเนี่ย คนเนี่ยจากเราเคยขายของอยู่แค่66ล้านคนนะรประเทศไทยนะอตอนนี้มันกลายเป็น600ล้านคนเพราะว่า e c มีรวมประชากรโดยเฉ<ส>ลี่ยแล้ว600ล้านคนรวมกันแล้วนะรวมกันแล้วรวมกันแล้วนะโดยประมาณ600นะครับ600บเศษหน่อยแต่เอาพูดตัวเลขกลมๆว่า600ล้านคนเนี่ย600ล้านคนเนี่ยมันสิบเท่าเพร่ชาะเนี่ยเขาก็ <ๆ S 2> ต้องเริ่มไปวางกลยุทธ์ในการวางช่องทางหรือพูดง,ง่ายๆไปสร้างเอาล็ต ช่องออทางการกระจายสินค้าคในต่างประเทศก็เริ่มมีการไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นเห็นไหมครับจากการรวมตัวทําให้มีนโยบายการลงทุนในต่างประเทศแต่พูดก็พูดนะเรื่องนี้เนี่ยคนไม่ค่อยคิดแต่ผมอยากให้ข้อคิดนิดหนึ่งว่าวันนี้ทําไมทุกคนต้องไปลงทุนต่างประเทศเพราะอะไร คือง่ายนะครับถ้าคุณกายมีเงินอยู่ในกระเป๋าในประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเราไม่ไมปค้าขายใครเลยเรารวยเฉพาะเราเนี่ยแต่วันนี้เราต้องพึ่งพาต่างพึ่งพาต่างประเทศอถ้าเงินเราอ่อนเราไปซื้อของมาได้น้อยอย่างเหมือนตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยผลิตข้าวได้เยอะแยะเลยนะแต่จะไปซื้อเครื่องบินสักลำเนี่ยอาจจะเพิ่มข้าวเราไม่รู้กี่กี่ล้านตันห <laughs> <laughs> มายความว่า,วาไอ้สิ่งที่มันเป็นมูลค่าเนี่ยที่เราเอาเงินไปแลกเนี่ยนะครับถ้ามูลค่าเงินของเราน้อยกว่าเราก็ไปแลกของได้น้อยลงครับ แต่ค่างเงินเราแข็งเราไปแลกของก็ได้เยอะขึ้นนำเ,ออเข้ามาก็ได้เยอะขึ้นครับเห็น้นการไปลงทุนในประเทศตอนนี้ค่างเงินเราใหญ่อเมริกันเขาบอกว่าถ้าเขามีเงินดอลลาร์ถ้าทุกประเทศรับเงินดอลลาร์เขาเขาจะพิมพแบงค์เท่าไหร่ก็ได้เขาขอให้คนรับเงินเขาแล้วก็เอาเงินเขานําไปซื้อถามว่าธนบ,บัตรเนี่ยคือกระดาษไหมครับก็กระดาษแล้วแค่ตีห่อใช่ไหม Uh, ตียีห่ห่อแต่ถ้าไปตียีห่ห้อประเทศไทยเราไปซื้อที่อื่นมันได้น้อยลงกว่า30เท่า29เาท่าแต่ถ้าไปซื้อเป็นปั๊มเป็นยีห่ห้อกระดาษเนี่ยเป็นยีห่ห้อดอลลาร์เนี่ยไปซื้อที่อื่น <The S 2> มันได้เพิ่มอีกครับก็แสงดงว่าทุกประเทศกําลังสร้างมูลค่าของเงินตัวเองเพื่อให้สามารถไปซื้อของเข้ามาได้แล้วก็ต้องขายของได้ด้วยนะ,ะต้องบริหารด้วยในะอย่างจีน,เ,นเขาไม่ต้องให้เงินเขาแข็งมากเพราะถ้าแข็งมากเวลาไปขายของมันขายไม่ได้เขาต้องให้เงินค่าเขาอ่อน ันั้นทุกประเทศกําลังบริหารความสามารถความได้เปรียบของการค้าแล้วก็ทําให้เก่อเกิดประโยชน์ร่วมกันในกรณีเดียวก็บาลาน์ซิ่งนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าในโลกนี้โอ้โหทุกที่ผมพูดมาทั้งญี่ปุ่นทั้งยุโรปทั้งอเมริกาพิมพ์ธนบัตรเพิ่มแต่ทําไมเงินเขาไม่อ่อนอเห็นไหมเพราะว่าเพราะอะไร ฮะมันก็มีเศรษฐกิจค้ำอยู่มันก็มีเรื่องของการท่องเพื่อนอ่ามันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับไม่ไม่ไม่จะทองอย่างเดียวหรอกใช่ไหมอาจจะบอกว่าทองที่ตกไปนี่เพราะว่าค่าเงินที่มันอ่อนหรือเปล่าแต่จริงๆเงินไม่อ่อนเงินแข็งคนก็ไปซื้อเงินตลาดเห็นไหมครับก็ทิ้งทองเมื่อก่อนเอะพิมพ์เงินเนี่ยทองมันต้องมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับแต่เอาจริงๆเป็นไงทองขึ้นไหมอ่อนปัจจัยมันเพิ่มขึ้นนะครับต้องบอกว่าวันนี้มุมมองแนวความคิดไม่เหมือนเดิมแล้ว โลกของการเปลี่ยนแปลงของการรวมตัวก็ดีกับปัจจัยหรือการมองคุณค่าที่แท้จริงก็เปลี่ยนไปแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดแล้วก็น่าสนใจที่สุดก็คือว่าวันนี้การรวมตัวของเศรษฐกิจก็ดีการรวมตัวของการท,ทําธุรกรรมร่วมกันก็ดีและการรวมตัวไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายหรือเป็นเน็ตเวิร์กแบบไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าใช้ประโยชน์ให้เป็นนะครับแล้วมองให้เห็นคุณค่าแล้วสร้างคุณค่าให้เกิดไอ้นี่แหละครับเขาเรียกว่าสร้าง,าางมูลค่า<จ>เพิ่มร่วมกันงนช่ยใช้ประโยชน์ร่วมกันครับ ตรงนี้แหละครับสามารถกลับมาเป็นคุณค่าและเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เป็นเจ้าของเครือข่ายหรือคนที่อยู่ในเครือข่ายนั้นได้ประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าเราจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของคอมมูนิตี้ของการรวมตัวกันหรือว่าจะเป็นสังคมไหนแล้วขอให้มีการรวมกันและการรวมกันนํามาสู่ประโยชน์หรือคุณค่าที่ได้แชร์ร่วมกันครับอันนี้สําคัญคเดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมครับเราจะมาพูดวิธีคิดวิสัยทัศน์ของดออรสมชายอัตชลีละานะครับ ในฐานะนายกสมาคมการพัฒนาขายตรงไทยว่าจะขับเคลื่อนอย่างไรเพราะอีกปี2ปีข้างหน้าตลาดเอซจะเปิดแล้ววงการขายตรงไทยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักคู่เดียวครับผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่ Cleo Plus สารสกัดจากธรรมชาติโดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Cleo Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบผลิตโดยโบริษัท n a t u r a l Herb Industry จำกัดจัดจำหน่ายโดย Joy Coi โทร02 9.5 7 5858 คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาสเพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทุีค่ามหาศาลด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลาเปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทยโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพายลินอีกครั้งครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับทิศทางของสมาคมโดยเฉพาะการสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยจะเป็นอย่างไรการรวมตัวการผลึกกำลังกันในยุคนี้สมัยนี้ที่มาเป็นสมาคมหรือสมาพันธ์มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนดรสมชายหัดชีริรหานายกสมาคมการพัฒนาขายตรงไทยจะมาให้คาตอบทุกแง่ทุกมุมครับ เอางี้ด็อกเตอร์คือปัจจุบันนี้ต้องยอมแล้วว่าวงการขายตรงไทยเนี่ยเอาขายตรงเลยดีกว่าครับมีอยู่สามสี่สมาคมเอาพูดถึงสมาคมของของเตอรอิมชายเนี่ยทิศท,ทางเป็นยังไงครับก็ต้องออกตัวก่อนนะไม่ใช่สมาคมของผมนะ,ะเป็นนายกสมาคม <c oughs> ในฐานะที่ผมได้รับบทบาทการเป็นผู้นําของสมาคมก็คือการเป็นนายกสมาคมเพิ่งได้รับเลือกขึ้นมาคือต้องบอกว่าการเป็นสมาคมนะี่คือการเอา กิจกรรมที่มีความอาสอดคล้องกันวัตถุประสงค์มองไปข้างหน้าสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็มาคิดร่วมกันแล้วก็มารวมตัวกันเป็นสมาคมเนี่ยนะครับ,รบต้องบอกว่าการรวมตัวของแต่ละประเทศน,ะนะั้นน่ะต้มาเป็นเรื่องของประชาคมคเห็นไหมครับแต่พอประชาคมอาเซียนก็ดีเราย่อลงมาเห็นว่าถ้าอย่างวันนี้ ถ้าในแง่ของบริษัทมารวมตัวกันมันก็เป็นสมาคมสมาคมและจากสมาคมและสมาคมรวมกันรวมกันก็เป็นสมาธ์สมาธ์อ่านะครับครับแล้วในบริษัทนั้นเองเนี่ยนะครับของการรวมตัวของคนในองค์กรก็รวมกันเป็นหนึ่งบริษัทอเห็นไะครับว่านี่คือการรวมทั้งทั้งสิ้นนะครับที่เราพูดกันวันนี้นี่คือเรื่องของการรวมตัวกันแต่การรวมตัวของในเชิงการค้าก็ดีเชิงเรื่องของกิจกรรมและประโยชน์ร่วมกันในสังคมก็ดีเนี่ยนะครับก็แล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับของกิจกรรมนั้นๆหรือกิจกรรมนั้นๆ แต่เรามาพูดถึงว่าอย่างสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยนะครับโดยเฉพาะที่ผมได้รับบทบาทเป็นนายกสมาคมซพ่งเพิ่งแต่งตั้งกันมาเนี่ยนะครับก็โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับเราก็ถ้าพูดถึงโดยทุกสมาคมก่อนนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมได้รับได้รับการอบรมแล้วก็ไปร่วมอยู่ในสมาคม การค้าที่เขาอบรมกันร่วมกันเนี่ยนะครับก็มีอยู่มาถึงหลากหลายสมาคมหลากหลายสมาคมม่ใชาสมาคมขายตรงเดียวมีสมาคมอื่นๆนะครับสมาคมเรื่องของสปาไทยสมาคมปรินสกีนสมาคมโลกสีเขียวสมาคมการค้าอาเซียนเนี่ยมารวมกันเนี่ยนะครับพอมารวมกันเป็นสมาคมหลายๆสมาคมอย่างที่เขาเล่าเขาเนี่ยนะครับเมื่อตั้งแต่มีนาเนี่ยเขาอบรมกันไปเพิ่งจบเนี่ยนะครับเราก็มาประชุมกันในรุ่นนี้เนี่ยมีอยู่27สมาคม ซึ่งผมก็ได้รับหนึ่งบทบาทก็คือการเป็นรองประธานกลุ่มของสมาคมเราก็กำลังยกฐานน้ำกันไปเป็นสมาธ์เห็นภาพไหมก็คือรวมกลุ่มหลากหลายสมาคมก็มาเป็นสมา็นสมาพันธมภาภานธ์โดยสมาพันธ์ก็มีวัตถุประสงค์ว่าโดยจริงๆแล้วก็คือสมาคมแหละแต่เดี๋เขาเรียกว่าเป็นสมาคมสมาพันะครับไม่ใช่สมาพันธ์สมาคมแล้วเดี๋ยวนี้เป็นสมาคมสมาพันธ์คือเป็นหนึ่งสมาคมแต่เป็นสมาคมที่รวมเอาทุกสมาคมมารวมกันเขาเรียกว่าสมาพันธ์นะครับ โดยหลักการแล้วสมาคมหรือสมาพันธ์ก็มีหลักการง่ายๆเลยก็คือว่าสร้างขึ้นมาก่อตั้งขึ้นมารวมกันเพื่อให้ก่อเกิดประโยชน์ในแง่ของแนวความคิดที่จะแชร์ประโยชน์ร่วมกันแต่ประโยชน์ที่ได้มาเนี่ยจะมาจากไหนคือ1ครับก็คือ